สุภเวชศรีสะเกษสวิมมิ่ง ลู่ที่ 4 ชัชสุพล ทหารหน่วยศึกษาบ้านไผ่ขอนแก่น และลู่ที่ 5 นัก ตะวันชัยอนุบาลกาฬสินธุ์ลู่ที่ 3 ธนกฤษศรีเทพบาลสวิมมิ่งลู่ที่ 4 ภาสวิทย์มาเรียนุสรณ์และลู่ที่ 5 ศิวกรสุขะนันท์
Take your marks.
รายการที่ 341 ฮีทที่ 2 ลู่ที่ 1 อัลเฟรด มาเรียนุสรณ์ลู่ที่ 2 กันตินันผู้อรุณวิทยา ลู่ที่ 3 นภัสศักดิ์ศรีเทพบาลสวิมมิ่ง ลู่ที่ 4 รัชชานนท์พรชัยวิชาลัย และลู่ที่ 5 ชยานินมาเรียนุสรณ์